ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหัวข้อ topic วันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับนะครับวงเงินรวม 1,745 บาทนะครับในเดือนธันวาคม 2567 นะครับจากกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งจะได้กลุ่มไหนบ้างนะครับใครได้บ้างนะครับไม่ได้บ้างคลิกชมรายละเอียดได้เลยนะครับในคลิปนี้นะเดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับวันที่1ธันวาคม 2567 นะครับจะมีวงเงินที่โอนเข้าตัวบัตรนะครับจำนวนทั้งหมด 3 หัวข้อนะครับวันที่1นะข้อที่1นะครับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจำนวน300 บาทต่อคนนะครับข้อ2นะครับวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน80 บาทนะครับต่อคนและข้อ3นะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ750 บาทนะครับต่อคนนะต่อคนต่อเดือนประกอบไปด้วยบขส.นะครับสามารถใช้บขส.รถไฟคสมก.รถไฟฟ้า MRT Airport Rail Link BTS นะครับแล้วก็รถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้พวกนี้จะเป็นวงเงินสิทธิ์ที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับและไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นหากคุณใช้ไม่หมดในเดือนนั้นๆนะครับมันจะถูก เป็นโมฆะทันทีนะครับเพราะนั้นใช้ให้หมดในเดือนนั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าใช้เกินนะครับก็ต้องจ่ายเองนะข้อ4นะครับเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะครับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการจำนวน200 บาทต่อคนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ800 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งยืนยันตัวตนในช่วงนะครับ27 สิงหาคมถึง 26 ตุลาคม 2567 นะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับโอนเงินจะเข้าผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัตรหรือบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์ได้รับมอบอำนาจให้ใช้เงินเบี้ยความพิการ 800 บาทไอ้ต้นเบี้ยนั่นแหละนะครับจะโอนเงินเข้านั่นเองนะครับข้อ5นะครับจะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน315 บาทนะครับแล้วก็ข้อ6ได้รับส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน100 บาทนะครับสรุปในเดือนธันวาคม 2567 นะครับจะมีเงินนะ6ส่วนนะครับ นะทั้งวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ80 บาทวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ200 บาทนะครับ ได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้า315 บาทได้รับส่วนลดค่าน้ำประปา100 บาทรวมคิดเป็นมูลค่า 1,745 บาทนั่นเองนะครับ
ให้คุณทำเว็บได้ง่ายขึ้น
ก่อนจากกันนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในปี
พร้อมความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ให้บริการ hosting มากกว่า 10 ปี
2568 นะครับในปีหน้า
ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
ช่วงประมาณเดือนมีนาคม 2568 นะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมอยู่แล้วนะครับจำนวน
เลือกใช้บริการโค้ดปัง
14.5 ล้านรายไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับรัฐบาลจะนำรายชื่อนั้นไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติว่าใครได้สิทธิ์ใครไม่ได้สิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็กลุ่มใหม่ที่ยังไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อนจำนวน 10 ล้านรายนะครับเช่น
ให้คุณทำเว็บปิ้งง่ายขึ้น พร้อมความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง
ประชาชนที่อายุ 18 ปีนะครับผู้ที่เคยลงทะเบียนแต่ไม่รับสิทธิ์ในรอบก่อนก็จะถูกนำไป
ผู้ให้บริการโฮสติ้งมากกว่า 10 ปี ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
เช็คสิทธิ์รายละเอียดนะครับเช่นเดียวกันนะ
เลือกใช้บริการโฮสตอม
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สิทธิ์นะครับนี่เป็นโอกาสดีที่ คุณจะ ได้รับการพิจารณาคุณสมบัติใหม่นะครับเพื่อให้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี
ให้คุณทำเว็บปิ้งง่ายขึ้น
2568 นะครับ ผู้ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน 2 ช่องทางหลักผ่านแอปทางรัฐนะครับดาวน์โหลด App Store หรือ
พร้อมความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง
Google Play แล้วสมัครสมาชิกยืนยันตัวตน
ผู้ให้บริการโฮสติ้งมากกว่า 10 ปี
หรือติดต่อหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเช่นธนาคารออมสินธกส.
ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
กรุงไทยนะครับสำหรับงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกทม.และศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ
เลือกใช้บริการโฮสตอม
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับมีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย